ประวัติ แคล้วธนิกุล เกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน พศ 2477 ที่ตำบลดอนมโนรา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนที่ได้ชื่อว่าแคล้ว เพราะตอนที่เกิดมีคู่แฝดด้วย แต่ว่าคู่แฝดได้เสียชีวิตไปหลังจากคลอดไม่นาน จึงได้ชื่อว่าแคล้ว ซึ่งหมายถึงการแคล้วคลาดจากอันตราย แคล้วสมรสครั้งแรกกับนางสงัดธนิกุล มีบุตรชายหญิงด้วยกันสองคน แต่ก็ได้หย่าร้างกัน บุตรชายได้แก่ ร้อยตรีนุกุลธนิกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสงคราม แคล้วสมรสครั้งที่สองกับนางเขมพรต่างใจเย็น มีบุตรธิดาด้วยกันห้าคน ชายสามหญิงสอง อาทิ นายคมธนิกุล นายกริชธนิกุล ประธานกรรมการบริษัทเขมราชการสร้าง นางสาวพลอยธนิกุล กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี เลขานุการนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดกาญจนบุรี นายยุทธธนิกุล ประธานกรรมการบริษัทเขมราชไมนิ่งกรุ๊ป นางสาวแพรวธนิกุล